สวัสดีครับ วันนี้พบกับเฮียคิมนะครับ วันนี้จะนำเสนอนะครับ Mercedes-Benz นะครับ ตัวนี้เป็น E-Class นะครับ E 200 ตัวนี้นะครับ เครื่อง 1,800 เป็นเครื่อง Blue Efficiency แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในครับว่ามีอะไรบ้างครับ ครับเรามาชมด้านในนะครับ เรามาเริ่มที่พวงมาลัยนะครับ ตามสไตล์เบนซ์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นหนังเดิมนะครับ สีครีมนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า memory นะครับ ได้ 3 ระดับนะเริ่มจาก front เลยนะครับ front เดิมนะครับแอร์ดิจิตอลแยกซ้ายขวา ตัวนี้นะครับเป็นตัว Elegant นะครับ ตัว Elegant ภายในสีครีมเดิมนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ น่าใช้มากๆนะครับ มีม่านไฟฟ้าด้วย ถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้ หรือจะซื้อสดก็ได้ เรายินดีบริการนะครับ ลูกค้านะครับมาชมรถได้ที่ Open Road นะครับ ช่องทางต่างๆ ติดต่อได้หมดนะครับ เซลล์ท่านไหนก็ติดต่อได้นะครับ หรือจะติดต่อเฮียคิมนะครับ หรือเซลล์ท่านอื่นก็ได้นะครับ ยินดีให้ข้อมูลนะครับแต่วันนี้นะครับเฮียคิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ